สวัสดีครับ ผมแทนธัญญุฤทยาพินิจพิจารณาจากวง KHA-22 ครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ coolcomer ครับผม
เปิดเพลงฮิปฮอปแต่กูชอบวินเทจอ่ะกูมีเวอร์ทูบิลเกตกูชอบทำเพลงกูไม่ใจเรื่อง business
ศิลปินที่ชื่นชอบครับ SD THAITay ครับ เพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้มาแรปแล้วก็ทำเพลงด้วยครับ TRIPLE F ครับ เพราะว่าหนึ่งเดียวคนนี้ครับภายใต้หน้ากากผมคิดว่าเขาต้องมีอะไรที่ดีๆอยู่แน่ครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจอีกคนนึงครับ
Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be
อีกคนที่ชอบนี่ครับ T-BIGGEST ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบทำ beat ได้ด้วยแล้วก็แรปได้ด้วย ผมก็เห็นมามันก็มีความเป็นตัวเองผมเลยชื่นชอบเหมือนกันครับ
คือฉันรักเธอไปหมดแล้ว what I need
ผมว่าอีกสองคนที่ขาดไม่ได้ก็คือ BeGun กับพาลีจาก KHA-22 ของผมเองนะครับ
ที่ไหนก็ทำกันแบบนี้ ถ้าเกิดมีพ่ออย่างมึงกูขอไม่มีดีกว่า ถ้ารู้ว่าโตแล้วกูต้องกลายเป็นแบบนี้ มาว่าไอ้ที่กูว่า มึงอย่ามาว่าทำตัวสองหน้าจะได้ไม่กล้า
และมีแนะนำอีกคนหนึ่งด้วยครับ มาแรงแน่นอน D.O.G ครับ
Wanna be พวกกูพวกกู wanna be wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be
ครับ ก็ขอฝาก WANNABE ซีรีส์ฝันกล้าบ้าดังไว้ด้วยนะครับ วันอังคารและพุธเวลา สองทุ่มที่วิวที่นี่ที่เดียวครับ แล้วก็อย่าลืมไป follow ช่อง KHA-22 ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วิว so good.
Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be.